สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้จะพามาชมรถเกี่ยวกันเลยนะครับผม ของเจ้า DC 70 Plus ครับ ซึ่งเป็นรถอุ้มครับ เร็วและแรงครับ เนี่ย ครับ ไอ้ร้อยทั้งร้อยเนี่ยต้องยกตู้ขึ้นประมาณ 2 นิ้วนะครับ ผมเห็นมาหลายคันครับ ทำประมาณนี้เอง ไม่รู้ว่ายกตู้ทำไมขึ้น 2 นิ้ว ผมก็ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่ครับ ก็ มาชมกันเลยครับ มาดู เจ้าคูโบต้า DC 70 Plus นี่ ร้อยทั้งร้อยครับ ต้องยกนิ้วประมาณยกตู้ 2 นิ้วขึ้นนะครับ แล้วก็แต่งเฟืองครับ เพื่อความเร็วและแรงครับ ก็ประมาณนั้นครับ และบางท่านก็ติดโบครับ ติดโบ ติด แตรลม สปอตไลท์ แล้วก็ พัดลมเป่าฝุ่นไม่ให้มันเข้าไปในนั้นเยอะ แล้วก็ ไอ้ บางคันก็ติดสปริง บางท่านก็ดัดแปลงตัวเกี่ยวครับ ใส่ท่อ PVC เพื่อเกิด การลื่นไหลนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ ใส่ทำไมไม่รู้ครับ เรามาชมกันเลยครับ คันนี้ก็ชุดแต่งก็มี แตรลม แล้วก็ สปอตไลท์ แล้วก็ยกตู้ 2 นิ้ว แล้วก็ตั้งพัดลมให้มันเป่าเบาเป่าแรง แล้วแต่เจ้าของครับ ว่าจะออก เยอะออกน้อยแล้วก็ แปลงตัวยิงฟางข้างหลังครับ ให้มันยิงซ้ายๆหน่อย ครับผมแค่นี้ สำหรับเจ้าคันนี้ก็มีอะไรมาก ซึ่ง ได้งาน เยอะพอสมควรเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้วันนี้ แต่ก็ยังว่าครับย้ายรถบ่อยครับเพราะ ปีนี้ข้าวสุกไม่พร้อมกันนะครับผม ต้องย้ายบ่อยครับ เสร็จจากนี้เราต้องย้ายอีกครับเสียเวลาในการย้ายครับ ไม่เหมือนปีก่อนๆครับ ลงทีเดียวกวาดเลยนะครับ มันจะได้หลายไร่ครับคุ้มครับ แต่ไม่เป็นไรครับมีรถลากเองนี้ พอได้อยู่ครับ ดู มีออกงานครับ มือกี่เก่งจึง กี่เก่งจึงครับ ปีนี้ไม่มีกระนอหรอก กระนอไม่ค่อยมีครับ จะใส่โดยรถเจ้าของนาครับนี่ ดีแม็ก มาดูรอบสุดท้ายครับ แล้วก็ทำการขึ้นเลย ข้าวตั้งครับ ข้าวตั้งมันจะเกี่ยวเร็วครับ ปีนี้ไม่ค่อยมีข้าวนอนหรอก มีแต่ข้าวตั้งครับ ไปแล้วครับ ดูระบบฟาง ระบบฟางยิงครับ โอ้ ต้องแต่งตัวยิงฟางเลยนะครับ งั้นฟางไม่ค่อยออก ยกปืนใหญ่เลยครับ หมุน หมุนหาองศาก่อน โอ้ ได้ตำแหน่งแล้ว ลงครับ ลง ยิง โอ้โห นี่ ยิงเลยครับ ยิงแล้วตำแหน่งได้แล้วยิงเลย เย้ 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 โอ้ ข้าวสวยมากครับผม งาม งาม งามมากเลย โอ้โห ดูครับ แจ๋ว โอ้ สวยมากครับ โอ้ย ก็คลิปนี้มีอะไรมากครับ มาดูครับ บางท่านก็เกี่ยวช้าเกี่ยวเร็วแล้วแต่ข้าวจะสุกหรือไม่สุก นี่เสียเวลาตอนย้ายรถครับผม ปีนี้ข้าวสุกไม่เท่ากัน นี่ไร่ละกี่บาท ยกភ្លើងធំចុះก็จบรายการบัด ต้องย้ายទៅបានផ្សេងទៀតบัด ตอนนั้นเนี่ย มันจะเสียเวลาในการย้ายนิดนึง จะพามาชมการขึ้นนิดนึงครับ การขึ้นนี่มันต้องรู้จักหลักครับ มาดูครับ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ต้องกะแบบเป๊ะๆ นะครับ ไปแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยอมขึ้นรถครับ เดินไปเลยนะครับผม ไปแล้ว คลิปนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวตอนต่อไปให้ชมครับ โอ้ ประมาณเกือบครึ่งกิโลครับ เดินไปนะ ผมนึกว่าจะขึ้นรถลากครับ ไม่ขึ้นครับ เดินเองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ จบแค่นี้ก่อนครับ